ว่อนเน็ตคลิปหลุดอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังฉายาลูกคุณหนูโชว์อนาคอนด้า แฟนเพจเฟซบุ๊กชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อมูลระบุข้อความว่า คลิปหลุดอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังฉายาลูกคุณหนู ขาดหลุดจาก IG Story เพื่อน ขณะกลับบ้านหลังจบปาร์ตี้ เช้าวันนี้คลิปอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งกำลังปลิวว่อนเน็ต หลังแก้ผ้าแหวกขาโชว์สะบัดอนาคอนด้าบนรถขณะที่มีเพื่อนร่วมทางด้วย 5 คน โดยคลิปที่มาคาดว่ามาจาก IG Story ของเพื่อน ที่ไปในงานวันปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนร่วมแก๊งด้วยกัน โดยขณะนั่งรถเพื่อนที่ถ่ายวิดีโอมีการปัดมุมกล้องไปมา ให้เห็นแวมแวมวับวับ แต่ภาพที่ออกมาชัดเจนอยู่ดี อินฟลูท่านนั้นขณะอยู่บนรถกับเพื่อนๆ มีการแหวกขาออก เปลือยกาย พร้อมสะบัดอนาคอนด้าพร้อมลูกๆอีกสองฟอง ไปมาบนรถ คลิปที่หลุดออกมาสร้างความหดหู่อนาจใจให้แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก มีผู้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปในทางลบกันอย่างมากมาย ล่าสุดยังไม่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้จากเจ้าตัวแต่อย่างใด ทางด้านเพจดังก็ได้มีการระบุโพสต์ดังกล่าวไว้ และมีผู้ติดตามมากมาย และได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นดังนี้ ไม่ทราบเลย ไม่ทราบเลยจริงๆ น้ำหนักลดก็คราวนี้ล่ะ รู้เลย เชื่อไหม พออ่านแล้วแก๊งหอวอแวบขึ้นมาทันที แล้วมันก็จริง ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าเป็นคนคนนี้ก็ไม่น่าแปลกใจ ฮ่าฮ่า ดราม่าแทนเพื่อนเรื่องแกงเขียวหวาน 250 อ่ะ ย่อให้ ตีหิววูด ทำไมอ่านและรู้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า สอบผ่านค่ะรอบนี้ เห็นแล้วแบบไม่พูดดีกว่า ใครมีทักมาเลยค่ะ พร้อมอดอาหาร เห็นในทวิตแวบแวบแวบ แก๊งนั้นเหรอคะ ฮ่าฮ่าฮ่า รู้เลย มีอยู่คนเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า ยังเก็บไว้เหรอ คิดว่าไม่มีแล้ว กล้วยและไข่สองฟอง คือใคร รอก่อน ส่งมาให้ดูหน่อยได้ไหม เราไม่มีจุดจุดจุด ขอร้อง และนี่ก็เป็นข่าวดังทันกระแส และท่านผู้ชมจะไม่พลาดทุกการติดตาม ขอบคุณค่ะ